อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ คลิปที่7 ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ สรุปเนื้อเรื่องทางนำตอนที่1 ซูเราะห์นี้เป็นการเชิญชวนสู่ทางนำของพระผู้เป็นเจ้า และเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดก็วนอยู่รอบเนื้อหาที่เป็นแก่นกลางของเรื่อง เนื่องจากซูเราะห์นี้ได้ถูกกล่าวแก่พวกยิวเป็นการเฉพาะ ดังนั้นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของคนพวกนี้หลายตอนจึงได้ถูกหยิบยกมาเตือนและแนะนำพวกเขา ว่าถ้าจะให้เป็นการดีสำหรับพวกเขาแล้ว พวกเขาควรจะยอมรับทางนำที่ได้ถูกประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแต่ท่าน ดังนั้นพวกเขาน่าจะเป็นพวกแรกที่ยอมรับทางนำนี้ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้ว ทางนำนี้ก็เหมือนกับทางนำที่ได้ถูกประทานให้แก่นบีมูซาหรือศาสดาโมเสส หัวข้อต่างๆและความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน อายะที่1ถึง20 อายะที่ขึ้นต้นนำเหล่านี้ประกาศว่ากุรอานเป็นคัมภีร์แห่งทางนำ วางหลักแห่งความศรัทธา ความเชื่อในอัลเลาะห์ ความเป็นนบี และชีวิตหลังความตาย นอกจากนี้แล้วก็แบ่งมนุษย์ออกเป็น3กลุ่มตามการยอมรับหรือปฏิเสธ นั่นคือกลุ่มผู้ศรัทธา กลุ่มผู้ปฏิเสธ และกลุ่มผู้สับปรับตลบตะแลง อายะ21ถึง29 อัลเลาะห์เชิญชวนมนุษยชาติให้มายอมรับทางนำด้วยความสมัครใจ และยอมจำนนต่อพระองค์พระผู้อภิบาล และผู้ทรงสร้างจักรวาล และเชื่อในกุรอานทางนำของพระองค์ และเชื่อในชีวิตหลังความตาย จบสรุปเนื้อเรื่องทางนำตอนที่1 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดยเมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจงบินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่1 หน้า37 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ